รายงานผลการตรวจ RT-PCR ที่หลายคนถามมาว่าแบบไหนใช้ได้แบบไหนใช้ไม่ได้ของตัวเองใช้ได้ไหม อันนี้ก็ตอบแทนไม่ได้นะคะ เพราะว่ากอนไม่ใช่ผู้พิจารณา เพียงแค่ว่าจะมาแนะนำว่าขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วก็หลักที่ใช้ได้เนี่ยก็คือว่าหน่วยงานไหนตรวจนะคะ หน่วยงานนั้นต้องรับรองผลแลบของตัวเองนะคะ ซึ่งเราไปตรวจบางคนค่ะ ไปตรวจที่โรงพยาบาล A แล้วโรงพยาบาล A ส่งไปตรวจโรงพยาบาล B นะคะ โรงพยาบาล A ไม่มีห้องแลบที่ผ่านการรับรอง ก็เลยส่งไปตรวจโรงพยาบาล B ที่มีห้องแลบที่ผ่านการรับรองนะคะ แล้วห้องแลบนะคะ โรงพยาบาล B รายงานผลมายัง A มีชื่อโรงพยาบาล A เป็นโรงพยาบาลที่ส่งตรวจอยู่ในหัวเอกสาร ระบุข้อมูลเชื่อมโยงกัน โรงพยาบาล A ที่เป็นโรงพยาบาลส่งตรวจก็สามารถประทับตารับรองได้เป็นกรณีอนุโลมได้นะคะ แต่ถ้าใบรายงานผลโรงพยาบาล B ที่รายงานผลมายังโรงพยาบาล A มีแต่ชื่อโรงพยาบาล B นะคะ ที่เป็นหัวเอกสารไม่มีชื่อโรงพยาบาล A ที่เป็นโรงพยาบาลส่งตรวจเลย โรงพยาบาล A ที่เป็นโรงพยาบาลส่งตรวจก็ไม่สามารถที่จะรับรองผลได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักๆง่ายๆเลยถ้าอยากทำให้ถูกต้องแล้วก็อนุมัติง่ายนะคะ ก็คือหน่วยงานไหนตรวจหน่วยงานนั้นต้องรับรองผลค่ะ